เซิร์ฟเวอร์หกร้อยเปิดวันแรกก็อัดไปแล้วแปดร้อยแปดสิบเอ็ดใบแดง จะ bug แค่ไหน ไปดูกัน
ไปดูกัน
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์หกร้อยตลอดไปใน ไอ ดี ของจานน็อตตัว bug คนเดิมนะครับทุกคนนะสังเกตที่เงินกับเพชรก่อนทุกคน เงินสิบเอ็ดล้าน <laughs> เยอะกว่าเซิร์ฟหลักผมอีกครับทุกคนนะแล้วก็เพชรอีก เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อย เพชรครับทุกคนนะก็คือ โคตรพ่อโคตรแม่ bug อะผมบอกแค่นี้นะครับทุกคนนะมาดูที่โบนัสการเติมเงินกันก่อนละกันนะครับทุกคนนะ นี่ครับทุกคนนะยอดโบนัสการเติมเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหก แบงค์นะครับทุกคนนะเอาไปคูณห้ากันเอาครับทุกคนนะว่าเติมไปทั้งหมดเท่าไหร่นะวันแรกนะ
วันนี้อะนะ
วันเดียว
วันเดียวนะ
วันเดียว อืม
อืม นั่นแหละ
ก่อนอื่นไปดูที่อันดับพลังครับทุกคนนะอันดับพลังที่หนึ่งของเซิร์ฟเวอร์แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนนะอันดับสองเป็นแมวส้มอันดับสามเป็นไนท์คงเอ็กดีครับผมทุกคนนะอันดับสี่อันดับห้าดูกันไปนะครับทุกคนนะเอ้ยมีคุณเนคโครจากช่องคุณลินด้วยนะยังไม่ติดอันดับ
ตัวตึงใช่ปะ แล้วเราอยู่ไหนอะ
อันดับแปดอยู่กับคุณริวนะครับไอ้คุณลินคุณลินไม่ใช่คุณริวคุณลินนะครับทุกคนนะส่วนเราตอนนี้ก็ยังไม่ติดอันดับนะแต่ผมใช้ชื่อว่า ลาเชนเอ็กเชนะครับทุกคนนะไม่รู้มันไอตัวลาเชนเอ็กเชมันรับเพื่อนผมหรือยังนะคือตอนนี้ผมพูดกับทุกคนตรงๆนะเอ้ยอันนี้ตัวไหนเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ไม่ใช่แล้วไอ้นี่ตัวเอ๋อไอ้นี่ตัวเอ๋อไอ้นี่เวียดไอ้นี่เวียดนามปลอมนะครับทุกคนนะ เวียดนามปลอมนะ fuck you my friend นี่ตอบแม่งเลย fuck you <laughs> อันนี้เวียดนามปลอมนะครับทุกคนนะอันนี้เวียดนามปลอมนะผมเชื่อผมเลยเวียดนามปลอมนะ โอเคครับทุกคนนะคือ ไอ ดี ผมมาคือลาเชนเอ็กเชนะครับทุกคนนะซึ่งผมได้ add เพื่อนไปแล้วนะแต่ไอลาเชนมันยังไม่รับเพื่อนผมนะครับทุกคนนะซึ่ง ไอ ดี นั้นก็เป็นสายเติมนะครับทุกคนนะซึ่งผมได้ทำการเติมกับลาเชนคนละครึ่งนะครับทุกคนนะซึ่งเงินที่ผมเอามาเติมเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเงินที่มาจากพลัง donate นะครับทุกคนนะก็จานน็อตสนับสนุนมาให้ผมนะครับในการเติมในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยนะแล้วก็หลายๆคนที่จานน็อตสนับสนุนก็มาก็จะมีไนท์คุงนะครับทุกคนนะแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะที่จานน็อตเขาสนับสนุนมาให้เติมในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยนะผมบอกเลยว่า
ต้องต้องยอด donate เท่านั้นนะ
เออ
เพราะตัวเองเติมไม่ได้นะ
เออเมียด่าครับทุกคนนะหลักๆอ่ะผมบอกเลยว่าจานน็อตอ่ะ คือสปอนให้หลายคนในเซิร์ฟนี้เติมเยอะมากๆนะครับทุกคนนะคือแบบโคตร
อยากให้มาเล่นด้วย
bug อ่ะเออ bug จริงๆนะสำหรับจานน็อตนะครับทุกคนนะมาดูที่ตัวละครกันหน่อยละกันตอนนี้ตัวละครอยู่ก็คือมีโกเกสึนะครับทุกคนนะมีเป็นฟูบุกิครับผมเป็นโกเกสึ เอส อาร์ บวกนะแล้วก็เป็นเจนอยแล้วก็เป็นโจซีแล้วก็เป็น ตัวราชาใต้ดินครับผมแล้วเป็นคอปู่บอมนะครับทุกคนนะแล้วก็มีเป็นทัตสึมากินะครับผมแล้วก็มีเกโลเกโลนะครับทุกคนนะคือจานนั้นผมบอกเลยว่าสปอนให้หลายคนมากๆนะครับทุกคนนะมีทั้งคุณลินด้วยนะที่จานน็อตสปอนไปนะเป็นหมื่นนะทุกคนนะคือแบบให้มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยด้วยกันนะอืมแล้วคือตัวเองก็เติมไปประมาณเกือบแสนแล้วตอนเนี้ยเออเกือบเจ็ดหมื่นนะครับทุกคนนะสำหรับจานน็อตนะครับทุกคนนะมาดูกันที่
นี่สินะเงินที่เก็บมา
อืม เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าตอนนี้จานน็อตเป็นสายฟรีแล้ว แต่ถ้าใครอยากดูยอดเติมเงินเซิร์ฟเวอร์ห้าห้าของจานน็อตก็ฝากส่งผมไป
อ๋อ
หนึ่งหมื่น subscribe กันด้วยนะครับทุกคนนะมาดูที่ของดองกันหน่อยแล้วกันตอนนี้ก็มีแบงค์เหลือหกร้อยสามแบงค์ครับทุกคน ใช้ไงให้หมดวะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีตั๋วดำอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกใบครับทุกคนนะโอ้โหของดองเยอะมากมาดูที่ตรงนี้ดีกว่าลูกแก้วปลุกตื่นครับทุกคนนะมีโกเคสึมีอะตอมิกมีเกริวโอ้โหมีหินปีศาจหินฮีโร่แล้วก็มีกล่องไอหินทัตสึมากิแล้วก็มีกล่องนี้เป็นกล่องหินเลือกอีกนะครับทุกคนนะ แล้วมาดูกันวันนี้เหมาแพ็คอะไรไปบ้างผมว่าเหมาทุกแพ็คอะ
ถูกแพ็คแหละ
ยกเว้นแพ็คเนี้ยยกเว้นไอแพ็คเนี้ยที่มันต้องใช้แบบว่า สามพัน กว่าแพ็คไอ้สามพันกว่าสามพันกว่าบาทเออได้หกสิบตัวแดงผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนนะแต่ตรงนี้คือเหมาทุกแพ็คกันดูดิ เหมาหมดอะเออแล้วก็แพ็คสัปดาห์ก็คือเหมาหมดครับทุกคนนะรายวันก็คือเหมาหมดเออคือแบบกด กดเล่นน่ะ
แพ็ค
กดเล่นน่ะผมบอกเลยว่ากดเล่นจริงๆอะครับทุกคนนะ
ไม่มีอะไรจะทำอ่ะเนาะกดแพ็คเล่นอ่ะ
เออกด อืมสำหรับกิวนะครับทุกคนนะใครอยากมาอยู่กิวกับจานน็อตผมขอรับพลังที่ สองหมื่นห้าพัน ขึ้นนะครับทุกคนนะในกิวของจานน็อตนะครับทุกคนนะแล้วก็สำหรับสายฟรีที่แบบพลังดันไม่ถึงจริงอะ สามารถมาอยู่กิวผมได้นะกิวผมก็ชื่อว่ากิวให้ทางเซิร์ฟนะครับทุกคนนะก็สามารถมาอยู่ด้วยกันได้นะครับทุกคนนะส่วนเดี๋ยวการสอนเล่นสายฟรีเดี๋ยวผมไปทำอีกคลิปนึงนะครับทุกคนนะซึ่งผมจะลงสองคลิปนะวันนี้นะก็รอติดตามกันนะแต่คลิปสายฟรีอาจจะดึกๆหน่อยนะครับทุกคนนะรอติดตามกันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพาไป พี วี พี กันหน่อยละกันพาไป พี วี พี กับแมวส้มหน่อยละกันนะครับทุกคนนะแมวส้มคนนี้ก็เป็นคนในช่องคุณลินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่มีเป็นเกริวกันซุปแล้วครับผมวันแรกก็คือน่าจะเติมหลายบาทอยู่เหมือนกันนะคือ bug เหมือนกันสำหรับคุณแมวส้มนะครับทุกคนนะ bug มากๆนะโอ้โหแล้ววันนี้ฟูบุกิของจานน็อตซัดคืนไปครับผมติดไม่ย่อท้อทั้งหกตัวแล้วผมนะเพราะมีโล่เกริวกันชุบครับผมแต่โกกสึเรารับตีนได้ยาวๆผมแล้วจังหวะนี้เตะไปติดไม่ย่อท้อผมนะ แล้วคือ super telekinesis มาผมนะบัฟกระหน่ำมายังไงยังไงและจังหวะนี้หมัดโกเคสึ พี เอ็ม สองจุดห้า มา สองหมื่นห้าพัน มา damage และอะตอมิคิดซ้ำป่าไปต่อแต่อีกายบอกว่ารับได้ทั้งวันครับแรงกระแทกและเจนอตเตะธรรมดาไปเพราะไม่มีลูกไฟใช้ครับผมและเจนอตเตะธรรมดาคือมันเหมือนกันครับผมแล้วก็ปู่บอมตีธรรมดาไปครับผมแล้วก็เข้าสู่ turn ที่สองครับผมฟูบุกิของคุณแมวส้มบึ้มมาจังหวะนี้โอ้โหสองแสนเจ็ดหมื่น damage ครับผมแล้วขอซัดคืนไปบ้างจังหวะนี้หนึ่งแสนสองหมื่น damage ผมหมาล่วงไปนอนแล้วโกคือเตะยัดหน้าไปหนึ่งแสนเก้าหมื่น damage ผมล่วงไปถึงสองตัวผมพอมีการลบไม่ย่อท้อนะสำหรับ skill ของโกเกสึนะครับทุกคนนะและอะตอมิกปาใบนกยังยืนได้อยู่หมัดเหล็กวายุไซโคนหมุนทะลวงมา สี่พันสี่ร้อย damage ครับผมและเข้าสู่ turn ที่สามผมฟูบุกิซัดขึ้นมานกตายไหมจังหวะนี้นกระเบิดไปโอ้โหอีการะเบิดครับผม และจังหวะนี้โกเกสึเก็บงานเลยไหมครับผมเตะไปบึ๊บไม่ปิดงานผมนะและจังหวะนี้ปู่บอมตีคืนไปผมเข้าสู่ turn ที่สี่ครับผมฟูบุกิของคุณแมวส้มซัดคืนมาโอ้โหล่วงไปหนึ่งตัวผมแล้วฟูบุกิของจานน็อตซัดส่วนคืนไปครับผมติดสนามผมแล้วก็โกเกสึปิดเกมเป็นที่เรียบร้อยผมนะโอ้โหตึงจัดๆครับผมเออเอาใครต่อดีอ่ะโอ้โหคนนี้ครับผมคุณลิโอปะ ลิโอปะขึ้นมาเป็นอันดับสามนะขอตีกับนังไนท์คุง เอ็กซ์ ดี กันหน่อยนะครับทุกคนนะ มาเซิร์ฟนี้ก็มียูทูบเบอร์หลายคนมาเล่นนะครับทุกคนนะเป็นไนท์คุง เอ็กซ์ ดี เป็นบาสเอ็กครับผมเป็นพี่มอร์มิ่งนะแล้วก็ไม่รู้ว่าฟรีดอมโบมาด้วยหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ซินเอ็กก็ไม่รู้ว่ามาด้วยหรือเปล่านะครับทุกคนนะก็เป็นแก๊งๆเรานะ ก็ฝากกันไปกดติดตามช่อง ของคนที่เป็นแก๊งเรากันด้วยนะครับทุกคนนะ <laughs> ใครไม่ใช่แก๊งเราก็ไม่ต้องมากดติดตามนะคุณลินด้วยอ่ะคุณลินอีกคนนึงเออแล้วก็อาจจะมีพี่กิกกี้มาลงด้วยนะครับทุกคนนะในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคนนะก็เป็นแก๊งๆของเรานะครับผมนะมาปืนใหญ่ถล่มดวงดาวล้างจักรวาลไปโอ้โห และสำหรับใครที่เริ่มทำ YouTube ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถทักทายกันในตัวของจานน็อตกันได้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมช่วยกันโปรโมทช่อง YouTube ให้นะครับผมนะทักกันมาได้นะแล้วใครอยากออกคลิปหน้าก็ทักกันมาได้ครับผมเดี๋ยวผมมาตีโชว์นะครับทุกคนนะเออผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ย ไม่ใช่แค่จานน็อตที่เป็นตัวบั๊กคนเดียวนะครับทุกคนนะมันยังมีตัวบั๊กที่แท้จริงที่ยังไม่เปิดพลังอีกนะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวรอดูกันได้เลยครับทุกคนนะตัวบั๊กที่แท้จริงผมบอกเลยว่าตอนนี้ซุ่มอยู่และเป็นคนที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงกันด้วยครับผมว่า
เต๋าเชหรือเปล่า
ผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้ตอนเนี้ยเอออาจคนนี้อาจจะไม่ใช่จานน็อตตัวจริงก็ได้ผมอาจจะหลอกทุกคนอยู่ก็ได้ตอนเนี้ยนะก็ฝากกันด้วยนะครับทุกคนนะรอติดตามกันไปนะทุกคน สำหรับในเซิร์ฟเวอร์หกร้อยนะผมบอกเลยว่ามันดุเดือด แรงโหดตึงอันตรายแน่นอนนะครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนเออ
ลิ้นพันละ
ลิ้นพันหมดแล้วครับทุกคนนะลิ้นพันหมดแล้วนะเออตอนนี้ก็ขอโปรเมทหน่อยเอ้ยขอโปรโมทโปรโมทโปรเมทอะไรล่ะ
โปรโมท
YouTube YouTube เต่าเช ฝากติดตามครับนี่ นี่ฝากติดตามหน่อยครับเออขอบคุณครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมและเจอกันใน stream นะครับทุกคนไปละจู้